บรรยากาศ อีสาน บ้านนานะครับ นี่มื้อนี้ก็ ดำนาแล้วๆนะครับ มื้อนี้วันที่ อิหยังก่อ28บ่ มื้อนี้วันที่29นะครับ29กรกฎาคมนะครับ ดำนาแล้วแล้วนะครับ บรรยากาศก่อนเข้าพรรษานะครับ นี่ครับ ดำนาแล้วนะครับ กินขี้ตม กิน ไอดินนะครับ อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านนานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่งไฮ่พุ่นนะครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งเขานะครับ เป็นนาดำนะครับนี่ อันนี้กล้านะครับนี่กล้าเหลือนะครับ มื้อแลงว่าสิหาใส่เบ็ดกบ แต่ว่า มันบ่ทันมีกบนะครับมัน ก็เลย บ่ทันได้ใส่นะครับ เดี๋ยว อีกบ่โดนนะครับ ข้าวงาม ก็สิพาเพื่อนๆมาใส่เบ็ดกบนะครับ ใส่เบ็ดกบ นี่นะครับ ปีนี้บ่ทันได้มีกบน้อยนะครับปีนี้ บ่ทันมีกบบ่ทันได้มีเขียดนะครับ นี่นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ ต้นบักหว้า นี่ครับต้นบักหว้า ปีนี้บักหว้าก็บ่ทันได้เกิด หรือว่าโลนแล้วนะครับ หว้า นี่นะครับหญ้านะครับ นี่ครับ อันนี้หญ้าดำนะครับหญ้าดำ เพราะว่าหว่านบ่เกิดนะครับ ก็เลยดำเอานะครับ นี่ หญ้าดำนะครับ ดำหญ้านะครับ นี่นะครับ พูนครับ เดี๋ยวก่อนฝนมาก็สิดำไปจนหมดนะครับ ดำไปจนสุดนะครับ ดำหญ้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ข้าวฝั่งนี่ดำม้าผงนะครับนี่ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา พาเพื่อนๆมาชมนะครับ อีสาน บ้านเฮา สมัยก่อนก็เป็นนาดำนะครับ ช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นนาหว่านนะครับ แต่ว่าผมยังดำคือเก่านะครับ ดำคือเก่าแล้วก็จ้าง ชาวบ้านนะครับ มาดำ มื้อละ300นะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับ เกษตรกรนะครับ ได้มากินข้าว ท่งข้าวท่า ดำไฮ่ดำนา นำกันนะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับ จ้างเพิ่น 3 มื้อนะครับนี่ จ้าง 3 มื้อนะครับ มื้อละ 10 คนนะครับ ดำแล้วแล้ว ก็ 30 เป็น 30 หมด 9,000 นะครับ มื้อละ 300 ตกมื้อละ 3,000 ก็ส่ำซื้อข้าวกินนะครับ คำนวณแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนเกี่ยวสิเป็นจั่งใด สิงามบ่นะครับ เดี๋ยวก็สิจ้างคนมาเกี่ยวอีกคือเก่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ